ฉันคิดถึงเหมือนกัน โอ้ยเฮียกูนอนหนุนมาเมโลอยู่ มึงรู้ป่ะแล้วนอนกันแข่งดีเนะ เฮ้ยเป็นอะไรกันวะ
เอากระเป๋ามาดิกระเป๋าโบอิงอ่ะ
แกขอเติมน้ำหน่อย
ต้องเอาเสื้อรอง โต๊ะมันลื่น
ขอเติมน้ำหน่อย
กระเป๋าแกแหละ
สามาลิก
สมาลิก
น้องน้องขอน้ำก่อนอย่าเพิ่งเล่า
อัส
ฉันไม่อยากฟังแล้วฉันไม่มีแฟน
เดี๋ยวแกก็มีแล้วนี่เดือนนี้เนี่ย
มีแต่ฉันบอกแกหรอก
สมาลิก
ถ้ามีให้ก็จะเม็ดไม่บอกแก
อัส
เอาว่า
อัส
เดี๋ยวแกล้อฉันไงฉันหน้าเหี้ยแต่แฟนหล่อมาก
สมา
ฉันจะเทรนก่อนให้แฟนฉันจะเหลือ เพื่อแกจะได้เมา
ทีนี้แปลกเราชอบโดนเมา
เอาอะไรเผ็ดๆมามั้งปะ
ปลานึ่งมะนาวมั้งอย่างนี้อ่ะ
แค่นี้หรอ ไม่ไปวะ จริงเหรอคะค่ะยังไงต่อคะวันนี้นะคะกับการที่ได้เจอเจมส์กันเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับนะคะแล้วก็เจมส์เนี่ยวันนี้เนี่ยได้มาเขาเรียกว่าได้มาร่วมงานย้ายของในหอใหม่ด้วยมาได้ข่าวมาว่าในการย้ายหอเนี่ยคือกี่โมงเอ่ยนะคะขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
สำลักไอ้เหี้ย
บ่ายสองเลยเหรอคะบ่ายสองนี่เสร็จประมาณกี่โมงคะ6 โมงเย็นกันเลยนะคะต้องบอกเลยว่าการย้ายหอครั้งนี้เป็นการย้ายหอที่นานค่อนข้างนานนะคะประชดไปแม่งเลยนะคะมันอยากพูดนะกูก็จะเป็นพิธีกรให้มึงเลย
อุ้ยมีห้องกันนี่หว่าอ้าวตกไปเลย สัมปรีสัมปรี
เอาแล้วตอนนี้หยิบทิชชู่ให้หน่อยได้ไหมคะเพราะว่าตรงนี้มันน้ำ
สัมปรี
แกมันจะเย็น
หกแล้วนะคะ
สัมบัง เฮ้ยเฮ้ยผม
โทษ
ปิดกระให้หน่อยได้ไหม
ใคร
อุ้ยส่งอาหารโดยลิฟต์เหรอเลิศอ่ะ
ตอนแรกกูจะกดแล้วคิดว่าลิฟต์ขึ้นมา ไม่ธรรมดานะคะ หมอโภชนา
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคน600คนดูแล้วก็ทุกเล็กน้อยนะจ๊ะ
บาลีซามาลี เอวาเลบาลี แกหยิบนี่หน่อยดิน้ำแป๊บซี่อ่ะ แอบกินได้ไงอ่ะวางที่เดิม
เว business บันสบาจินี
แดงย้อมผมแดงให้ดิ
ชิมัสบัสบาชินี
ใคร ไม่ใช่กูสองคนกูคนเดียว
ชิบัสบาชินี บาชิบาชินี
กูขอนอนย้อมได้ไหมผมหนามากกูไอ้ขาวนานอ่ะ
ห้องใคร ล้อมใคร เปิดห้องใหม่เลยเหรอ
<laughs> สีแดง
ตีแดง
อ๋อกลัว
เคยย้อมพี่บีเคยย้อมสีอะไรรู้ห้องกูประตูวัดนรินทร์กู ดำเผือกไปเลย กูขาดอยู่2 วัน
ว่าสีนี้แหละ เอาสั่งหมดยังดูหน่อยดิ สั่งเพิ่ม
อ่ะ
แพ้ผักกันเอง
จริงปะ
โกหก
มึงตอแหลไอ้สัตว์
แพ้ผักมึงแพ้ผัก
มึงกินแล้วมึงบวมเหรอ
บอกแล้วอย่างที่มึงบอกว่ามึงที่กินทุเรียนนั่นแหละ มึงก็ข้าวต้ม
กับบิชบัสไบโฮ
แล้วมึงสั่งอะไรอ่ะ
บายชบายโฮ
มึงสั่งข้าวต้ม
อ่ะ
เข้าผมลอง
นี่มาแล้วกินก่อนเลยได้ ไม่ต้องรอให้ครบหรอก
บาฮิสบา
มาดิตามาลีมา
ได้ทานแล้วนะครับ
ลี
อิตาเล็ก
ปลาหมึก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  ปลาหมึกกรอบ ปลาหมึกกรอบปลาหมึกกรอบ สวัสดีจ้า วันอาทิตย์ไม่ได้ไปฟิลนะทุกคน ไม่มีหน้าที่ผมอยู่ในนั้นนะวันอาทิตย์ แต่วันนี้ต้องไปเขาทำงาน น้องอายุไม่มีบัตรคอนนะคะ แอนเดอร์ไปดูแบมแบมตอนที่เมื่อไหร่ แอนเดอร์ไม่มีบัตรคอนจ้ะ
เดี๋ยวเราก็หาอีกหรอก
ไม่เอาไม่มีเวลา พรุ่งนี้ก็ทำงาน พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่3อ๋อก็คือกลับเช้าวันอาทิตย์ของงานวันสุดท้ายของ อ๋อ ก็มีสิทธิ์ถ้ากลับเช้ากูอาจจะแวะเข้าไปฟิล ไม่แวะเหนื่อย
เป็นกูก็ไม่อยากแวะ
เป็นนิดนึงนะเจ๊ อีกนึงนึงตึงตึงตึงใส่ถุง โอ้คนอยากเห็นวันแคลนอ่ะวันแคลนอ่ะ อันนั้นคืออะไร อันนู้นอ่ะ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อาปูผัดผงกะหรี่มาปะ
ฮะ
ไม่มี เอาเหรอ
ข้าวต้มนึ่งกินกับปูผัดผงกะหรี่นะคะ นี่ไข่เค็มแน่เลย กับบิ๊กมันใบไอ้หิน หินน้ำ คันคอ อยากกินผักกระเฉด ไม่ใช่ผักกระเฉดนี่ผักบุ้งปะเนี่ย
เจ็ด
ผักบุ้ง ไม่กินไม่ชอบ
ความร้อนเนาะ
กินน้ำกระเฉดพอ ร้านเงียบมากเลยอะ แบบเสียงอะ
แล้วยังเหลือเมนูอีกเยอะเลยปะ
ได้ เดี๋ยวล่ะ
ไหนชิมน้ำหน่อยสิ
ยำปลาสลิด
มันคือต้มยำเหรอ
ไม่ใช่มันคือต้มบวย
หวย
บวย เปรี้ยวจัง อ้าว ปิดแก้วแค่นั้นเหรอน้อยจัง บัดจี้ อะไรนะครับแม่แม่ช่วยตอบที่ต้องอยู่ด้วยได้ไหม คืออะไรอ่ะ
ไปละ
มึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาของไปส่งให้พี่
ดูไม่ทัน ไม่รู้คนไหนไม่แกะ
แม่แม่ตอบที่อะไรพี่แมวดี้สวัสดีครับ
ตอนแรกเห็นกล้อง ไม่ทันแล้ว
วาย
กล่องใหญ่จัง
ขอบคุณครับพี่มาเมโลดี้ ไม่อยู่จ้า มันแรงลงอีดอก
หมดแล้วเนาะ
คันหัว คันหัวมากมาเลย แก้วลูกเขยแรงมากเอาผมเคยแรงกว่านี้มานะทุกคนยอมเหรอ
เรียกกลับไงเนี่ย
ไม่เธอไปเลยครับ อีก2 อาทิตย์
บอก
ต้องตื่น9 โมงตกแล้วอะ9 โมง กลับแล้วเหรอกลับแล้ว
พรุ่งนี้มันทำทวิตเตอร์
จังแวะ
มึงและอีเนเล็กถือโรนินตัวเบลเลอร์ แล้วแบกอยู่เงี้ยมึงเห็นปะ
<laughs> อ่ะเปลี่ยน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 
อยู่อย่างนั้นอะ
ปึ้งปึ้งปึ้ง
กล้ามขึ้นหรอ
บัดจีไอ้ใส่หู บัดจ้าจะเนอะ บัดจีจะ不ใส่หู
เฮ้ย หมดทุกอย่างเลยเหรอ
ฟังนะถ้าเปลี่ยนแล้วจะแรงกว่าเดิมแล้วจ้ะ เคยเป็นแกลวป้นคุณเลยนะรู้ปะ แกลวป้นเลยนะ
มันจะมีเนาะเอาหมูออกก่อน
นี่ไงฉันอยากเห็นอันนี้ ตุ้ม
สี่
ทุกคนส่งอะไรก็ได้ผมไม่ได้อะไร ตั้งเป็นงั้นแหละเผื่อฟุกได้ ส่งดอกกุหลาบก็ได้ผมไม่อะไร ขอบคุณครับส่งดอกกุหลาบมาก็ได้
เออแซ่บเลย
เจ้าวันนี้หวยกินวันนี้หวยออกดีกว่า
ปลามาแล้วอันเดียว
พี่ทาวิสาประวานประวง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 อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
กระพงนึ่งมะนาว
ปลาวานหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยมา
เดี๋ยว อยากชิมนั่นกูจะคีบตรงนั้นพอดีเลย
จะอาแต่มา
ขอบคุณครับตอนนี้ผมขอกินปลาวงก่อน กูจะกินจริงให้ดู
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยกว่าตัวจีน
ไม่น่าเลยบอก
ชอบมากมาก เราสั่งไปแค่นี้ปะ
ว่าร้านนี้เหมือนอยู่บรรทัดทอง
อะไรได้อยู่
ดูเจ๊วันอะไร
หมูดังมากเลย
ยำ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 
ข้าวกับ อันนี้อร่อยสุด แล้วก็ข้าวแกง
ชิงช้าชิงช้าสวรรค์ชิงช้าชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์มากเที่ยวกลางป่าออรา
โอ้โหเนี่ยเยี่ยดิวไม่ได้กิน
ปลาดิจิตอล
พี่คะ
อะไรนะเพลงอะไรนะ
กูเอาวอกัน
เสียงประทัดดัง
เอาอะไรเพิ่ม
กังวานบ้านตานี่ชิงช้าสวรรค์มากเมื่อกี้ขอบคุณครับมิเม
โอ้ย
ฟ้องปะ
ปลาอะไรวะ
ฟังจากคนบ้านมาก
ปลาอะไรอะเทียน ใครมาก่อนก็ได้นะไม่ต้องเป็น
ปลาเพีย ปลากระพง
ปลาอะไร
ปลากระพง
มึงไม่น่าอยู่การนะจริง
เอาเราก็โง่ได้แต่ไม่เคยสั่ง
ต่อไปมีขอกู้พี่ดิวแอนนิวนะครับ ไปกู้น้องก้านะครับบัญชีน้องก้ามีเงินเยอะผมอีก
ชื่อเมนูว่าอะไรอะปลากระพง
<laughs>
ใช่พงสวรรค์
บางทีคนเรามันรู้แล้วนะเว้ยแต่เราแค่ พูดให้ไม่รู้เฉย
ชอบเสื้อดำแบบนี้บ้างไม่มีลาย อารมณ์ฟิตนิดหน่อย
ถูก ได้แหละ
ต่อพื้นมา
แค่มึงมะนาว
ชอบมาก
มึงไม่รู้จริงๆหรอ จริงปะเนี่ย
สักวันคืนร้องไห้
แต่บิ๊กไฟว์เนี่ยมีตัดอะไรบ้าง
มึงรู้
อะไร เดี๋ยวทะเลาะกัน
การลุยสวนคือการเอามายำอีกแบบหนึ่ง
จำไม่ได้
ทุกคนก็ส่งเสื้อดำล้วนมาให้ผมเยอะๆนะ
ใช่
อันนี้มันรู้ว่าเป็นกากหมูเลย เหมือนกากหมู
บึ้งกระสุนแดง XL ขอบคุณครับพี่แพตตี้
ฮะอะไรนะ
ฮะ
รสชาติแบบเนี้ย กระดุมลิ้นอ่ะ
แพตตี้
เฮ้ย
ถ้าอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย พูดออกอะไรเลยดิ
แกฉันขอน้ำหน่อย
ไอพี่เอาดี ฉันเห็นแกเต้นด้วยนะ
ยำปลาสลิดเอา
แอนดิวมัน พูดหนักกว่านี้มันพูดแล้วมันช่วย
แกยำปลาสลิด
อันนี้ยำปลาสลด ชิมคำเดียวพอ
ว่าหีในอะไรเถอะ
เฮ้ยกูเพิ่งโดนแบนช่องหลัก
ไหนอันนี้เป็นยังไงอะคืออะไร
คาดหวังนะอันนี้แอบคาดหวัง
ถ้าหวังอันนี้อันเดียว
รู้สึกคัน
กินแล้วสั่ง โอ้ยแล้วมันไปโดนร้อนในแสบมากเลย เซ็กซี่อ่ะ
พี่เอาเป๊ปซี่มากินหน่อย
จากทางห้องมากินแหละ
เอาเป๊ปซี่มากินหน่อย
เพราะมันชอบกินข้าวต้ม
รีบเยอะจัง
ปวดอันนี้นะปวดฉี่มากแต่นั่งรอดูเอ็นเครดิต ขึ้นปะ
ซัมมามารุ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 เอเอเอชิปะชู
มึงเป็นอะไรนะ
บาลูบาลูบาลูบาอุ้ย ทุกคนส่ง TikTok Universe ไหม ปน นี่คือวิธีหากินของดาว TikTok ตอนนี้ลูก โอ้ยคัน
มันเผ็ดจนคันหัวเหรอ
ไม่มีเนเล่ยิ้ม น่า แต่กล้องอูไม่ได้เลยเมื่อกี้ห้ามเมื่อกี้อูไม่ได้เลย
อร่อยอ่ะกระพงอ่ะ แล้วคุณแม่ชนะจะเป็นส่วนคนที่รู้ส่วนที่อร่อย
อะไรนะ
แกดูดิแก้มปลา
ลดไซส์เหรอ อย่าลดไซส์เลยดีกว่าถ้าใส่ S M L
พี่บีเล่น
ถ้าใส่ L ได้อยู่ L เนี่ยนะตัวนี้มึงตัวนี้มันป้ายอะไร นี่ใส่อะไร มีบอกปะ
เอ็ม
อันนี้ใช้ M เหรอ
ตลกเหมือนไอติ๊กเลย เอ็ม
นั่นแหละ M ถ้าจะซื้อใส่ให้ฟิตประมาณนี้ขอ M ไม่ก็ L ประมาณนี้แต่ถ้าใหญ่ถ้าผมใส่ปกติก็คือ XL
เอ็มกูใส่รัดนมกูเลยอ่ะ
เนี่ย M ใช่ไหม งั้น L บังคับ L ถ้าจะห้ามให้ผมฟิตแบบเนี้ย ใช่อันนี้ชอบใส่เสื้อตัวใหญ่แต่ตัวนี้มันฟิตดีผมชอบนะอุ้ยคันอะไรวะ
มันจะมี
แบตเหลือ10อ่ะ
พูดมาถามกูว่าเอาลงมาทำไมใครพูดวะ
จะมันลุมมันลุมมันลุม แม่มีกุ้ง ใช่ผมรู้แล้วเรื่องนี้เสียใจมาก น้องต้อง ทำงานไม่แล้วพักแล้ว โอ้ยคันอะไรวะ
เฟรนลี่เหรอ
กินอุ่มละ
หางอร่อย
มันไม่ได้สดใสหรอกพยายามทำให้มันสดใสอยู่
แล้วพี่บินตอบว่าค่ะพี่
อืม
ขอดูรูปที่ถ่ายมาให้ ขอดูรูปที่ถ่ายมาให้
ไอ้ส่งให้เจมส์เลย เจมมาส่งนะ
อ๋อแล้วแค่ถ่าย
ของอะไรหรอยังไม่ได้เอาไปเอาเลย
เฮ้ยฟังที่กูพูดป่ะคอนเสิร์ตรังสิต
เมื่อกี้นะ
พูดงี้
แล้วจริงไหมที่มึงบอกว่ามีคนลงมาตีกัน
เขาเปิดประตูด่า
เปิดประตูด่ากันเลย
มีขับโคตรจริงอะไรเงี้ยหรอ
แล้ว แล้วไม่ คือ อันนี้รถเก๋งแล้วเนี่ยเป็นรถบัสใช่ปะรถบัสมันจะมาแซงเว้ยแล้วรถเก๋งเขาไม่ให้รถเก๋งใช่ปะ รถบัสเปิดประตูลงมาด่า ทั้งที่ตัวเองอะแทรกคนอื่นมาตั้งแต่แบบหน้าแถวเขาต่อแถวกันไปยาวถึงนี้เลยนะตัวเองแทรกมาต่อเข้าข้างหน้าเลย แล้วทีนี้
ให้ตอมกลับรถ15 นาทีอ่ะ เรียกโบกกลับไหม
6 คนเลยเหรอ
อันนี้คือเขามาช่วยกู โทรมามา
เฮ้ยมีกุ้งมาเหรอมีกุ้งมาเลยครับมีกุ้งเป็นไงบ้าง
พาไปซื้อ ที่นอน สองอะไรอย่างนี้แม่ อ๋อไม่จบแล้วทีเนี้ย รถบัสอะมันหนีมาใช่ไหมแล้วรถเนี่ยเขาไม่ให้แล้วเขาแทรกรถใช่ปะสุดท้ายเนี่ยมันตีคู่มาแล้วก็แทรกรถเก๋ง
อ๋อแล้ว
พอแทรกรถเก๋งใช่ปะ ก็เปิดประตูแล้วก็ลงมาด่ายืนด่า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 เหมือนเขาจะต่อยกันเว้ยแต่ทีเนี้ยเหมือนรถเก๋งเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรเขาก็เลยแบบว่ารถบัสก็เลยแบบปล่อย
ฮะ พี่เคอะไรอ่ะ อ๋อพรุ่งนี้ทำบุญแล้ว
แล้วเจก็พูดว่า
พี่เคอะไรหรอ
ต่อยกันวะ ต่อยประตูฮะ
ไม่บอกเพื่อนๆดูเร็ว เขาจะต่อยกัน
เจนบอกกูว่าทำไมเขาไม่ต่อยกันอยากเห็นคนต่อยกันนะมึงคะ
เจมาด้วยเหรอ
เจนมาส่ง
อ๋อ
เจม
อ๋อดาวพีเคเหรอ คือตอนนี้แบตผมเหลือ8ทุกคนอีกไม่นานมันจะดับ
อุกกาบาตชนหน้าแล้วค่ะ
ขอบคุณครับมีกุ้ง
ตอนแรกเขาก็ไม่ได้จะกลับแต่ว่าเหมือน
ขอบคุณครับมีกุ้ง
ได้
อยากให้ส่งแอคใหญ่วะ น้อยวะแอปสำรอง
แฮกใหญ่มึงโดนไอ้นั้นไม่ใช่เหรอ
เออวันที่4นู่น โอ้คันอะไร
แล้วเรื่องนี้ฉันจ่ายค่าห้องแค่5,000เอง เลิศปะ
อ้าวเหลือรถคันเดียวเนี่ย 7,000 เอง รถสปอร์ตเนี่ยเหลือคันเดียว <laughs> หยอกเล่น
ไอติมไม่มีคนบอกกินปะ แล้วกะทิตะโนดอะกินปะ กินกะทิตะโนดกันปะเพื่อน มันคืออะไรอะเคยรู้ปะ
เขานะมันครูตอนช่อง
อ๋อเหรอกินไหม
นั่น
ใช่เดี๋ยวกินเตะเก่าเลย คืออะไรอ่ะ
ก็ไปกินขนุนสิใครอยากกินขนุนก็ไปกินขนุน
คือแปลว่าอะไร
ที่เดิม
เรื่องใหม่ ชีไปลา
ไม่อยู่อ่ะ
เก่งมาก
คนดูไหนอะ
ชีเที่ยวเก่งมากแต่ชีอายุ23ไง เข้าใจอยู่
ไม่ต้องมาก็ได้ไง
วัยกำลังเที่ยว คากิมึงส่งประวานกูขึ้นมาเลยมึงเอาต้นประวานไป2ตัวมึงคงคือมาเลย
ใครวะ
น้อง
ไออุ่นเหรอ
ไม่คากิ
ยังไม่หมดเลย ยังไม่หมดเลยเนี่ยเอาไปแล้ว
เช็ควิว
เนี่ยกินเลย
ขอบคุณครับ
หวยออกอะไรวะวันนี้
เหลืออีกหนึ่งตัวอะไรอะไรของมึงเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ
ข้างบนอ่ะ
ขอบคุณสาวขอบคุณครับว้าตะวัน
ไม่จำเลยหรอ
ทุกคนผมจะไปแล้วนะแบตจะหมดแล้วแบตเหลือ7แล้วหรือไม่มีแบตพอเรียกก้าวมารับ แหมคากิทุบหลังหัก โอ้โห ไปแล้วนะทุกคน See you again นะทุกคนไว้เจอกันไหม ไปแล้วนะครับขอบคุณ980คนดูขอบคุณมีกุ้งขอบคุณมีเมย์ขอบคุณพี่มาดี้ขอบคุณพี่ ภาวิสาและขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาร่วมกันนะครับผมอยู่ข้างนอกมีกุ้งไม่มีสายชาร์จเลย
เออดีแล้ว
ก็เจอกันนะครับเจอกัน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  บ๊ายบาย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 